สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวน คลิปนี้สวนสะสมที่วังกะทะปากช่องนครราชสีมานะครับพามาดูการตัดโหดเพื่อช่วยเหลือชีวิตนะครับ ทำได้ไหมทำได้จริงไหมทำได้ดีไหมนะครับเพื่อนๆตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นมูซันคิงอายุ สิบหก เดือนนะครับปลูกเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นการตัดเพื่อช่วยเหลือชีวิตนะครับตัดโหดเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ปลูกมาต้นนี้ การเจริญเติบโตนี่แย่มากนะครับผมซื้อพันธุ์ต้นโตมาแล้วติดโรคมานะครับใบไหม้ก็เอามาปลูกตอนนั้นปลูกทุเรียนใหม่ๆแล้วก็ ยังความรู้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วความอยากปลูกแล้วก็บวกกับการหาพันธุ์ทุเรียนมูซันคิงยากนะครับเห็นยังไงก็เลยซื้อเอามาปลูกนะครับเพื่อนๆต้นนี้ต้นโตสองร้อยห้าสิบนะครับสูงชะลูดก็ซื้อมาปลูกแล้วก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับตายไปก็ประมาณสัก สี่ห้า ต้นแล้วนะเพื่อนๆนะ แต่ตอนนี้ผมพยายามนะครับพยายามตัดเพื่อจะช่วยเหลือชีวิตตัดเพื่อให้เขาได้มี มีรากใหม่ออกรากใหม่นะครับแต่ก็เป็นผลสำเร็จอย่างมากนะครับเพื่อนๆแต่ว่าการเจริญเติบโตนั้นก็ไม่เท่ากับต้นที่เขาไม่เป็นอะไรนะครับนะ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นมูซันคิง อ่าตัวนี้ตัดตัดแต่งแบบแบบนี้เนี่ยเขามาแล้วนะครับมามาแล้วตอนนี้ถือว่างามผ่านเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยผ่านได้ แล้วเขาก็จะพุ่งนะครับถ้าอ่าได้แบบนี้เนี่ยเขาก็จะพุ่งทันต้นที่ อ่าตัวโตนะครับในระยะประมาณสัก ปีปีหนึ่งหรือสองปีนะครับนะ ก็จะขึ้นใกล้ๆเคียงเลยนะครับเพราะมูซันคิงนี่ถ้าได้แตกนี่แตกไวมากนะครับถ้าได้ เดินยอดได้อะไรอย่างนี้เนี่ยถือว่าแข็งแรงมากๆนะเพื่อนๆนะ การตัดนะครับเพื่อช่วยเหลือชีวิตนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนตรงนี้นะครับดูรอยตัดโหดนะครับนะ <laughs> ต้นขึ้นมา ตัดต้นทีแรกนะครับกิ่งนี้ก็มาแทนตัดต้นที่จะไปตรงนี้ก็ขึ้นมาแทนไอ้ตรงกิ่งนี้ก็ใหญ่เจริญเติบโตขึ้นมาแทนเมื่อขึ้นมาแทนไม่งามก็ตัดอีก แล้วก็กิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะดูครับความงาม นี่ใช้ได้เลยนะครับเขาก็จะได้ ตัดเพื่อจะให้เขาเคลียร์พวกรากนะครับรากที่เน่าเสียรากที่ยุ่งเหยิงไปก็จะออกรากใหม่นะครับแต่ เกือบจะเกือบจะเปลี่ยนนะครับต้นนี้ถ้ามีเงินมีเวลานี่เปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการตัดแต่งก็จึงเป็นเรื่องที่ทำฟื้นฟูทุเรียนได้นะครับช่วยช่วยฟื้นฟูทุเรียนได้ ให้เขาได้มีรากใหม่ให้เขาได้ออกยอดใหม่ทีนี้เขาก็เหมือนจะมีรากที่แทงออกไปจากต้นเนี่ย เป็นรากใหม่เป็นรากใหม่แล้วก็มียอดใหม่ ออกมาอย่างนี้นะครับนะเพื่อนๆนะการตัดแต่งการตัดกระตุ้นก็จึง เป็นเรื่องสำคัญกับทุเรียนที่ เราปลูกมาอาจจะ เป็นโอกาสของมือใหม่นะครับเพื่อนๆที่จะได้ฟื้นฟูทุเรียนในหน้าฝนนะครับในหน้าฝนนี่ก็ทุเรียนมือใหม่ก็จะปลูก ดูแลได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าทุเรียนมือใหม่นั้นก็ เราไม่มีป่าทุเรียนใหญ่ๆก็ไม่มีโรคอะไรรุนแรงมากนะครับเพื่อนๆนะก็จะมีพวกเพลี้ยไฟพวกนี้แล้วก็ ใช้อะบาเมกตินฉีดเนี่ยครับเนี่ยออกยอดมาตรงนี้ก็ฉีดยาอะบาเมกตินนะครับเพื่อนๆหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็เป็นกิ่งพัดนะครับสลับกันเพื่อป้องกันการดื้อยานะครับ ครับเพื่อนๆครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นการตัดโหดเพื่อช่วยเหลือชีวิตนะครับดูร่องรอยนะครับร่องรอยการต่อสู้มา นี่นะครับ รอยตัดโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้นะต้นเขาแทบไม่ให้ไปเลยนะครับต้นที่เป็นต้นหลักเดิมเนี่ยนี่นะครับต้นหลักเดิมเนี่ยตัดออกไปเลยนะครับบริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเราตัดแต่งโหดนี่นะครับ ตัดแต่งแบบตัดแบบแทบจะตัดทิ้งนะครับนะรอดก็ช่างไม่รอดก็ช่างนะครับเพื่อนๆแต่เขารอดนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีทุเรียนที่ปลูกเอาไว้แล้วไม่เจริญเติบโตนะเพื่อนๆนะตัดแต่งเลยนะครับตัดแต่งในหน้าฝนนี้ ตัดแต่งแล้วก็เปลี่ยนทำดินใหม่ทำดินบริเวณโคนรากนะเพื่อนๆนะตรงไหนที่เป็นหลุมน้ำหรือตรงไหนที่เป็นดินที่ไม่ดีหญ้าก็เคลียร์ออกนะครับนี่ผมเคลียร์ออกไปแล้วนี่เริ่มขึ้นใหม่อีกแล้วนะครับ ตัดแต่งแล้วก็เคลียร์เคลียร์หญ้าออกจากบริเวณต้น ให้ปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ให้ปุ๋ยคิงโชบุคิกาดเม็ด คิงโชบุ ร่วมกันไปนะครับหรือจะสลับกันไปก็ได้แล้วทีนี้ก็ตัดแต่ง ตัดแต่งกิ่งไหนไม่สวยออกเลยนะครับเพื่อนไม่ต้องเสียดายเพราะว่าเราโอกาสไม่รอดนี่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัดแต่งเลยนะครับ เขาได้จังหวะได้ฝนได้ดินใหม่ได้ปุ๋ยเขาก็อาจจะกลับคืนมาได้นะครับดูอย่างต้นนี้นะครับเพื่อนกลับมาได้แล้วนะครับเป็นพันธุ์มูซันคิงนะครับ คนไหนที่มีทุเรียนไม่เจริญเติบโตอยู่แล้วในหน้าฝนนี่ จัดเลยนะครับเพื่อนจัดเลยขอบคุณสวัสดีครับ